สวย
มันแน่นะจ๊ะ ไม่แน่ไม่กล้าแต่งนะ
หน้าตาอย่างกับแมงกะพรุนโดนเหยียบ
English Raya.
โอ้โน เย้เฮ้ยพูดได้แค่นี้ฮะ
ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่
ทำไมแม่ถึงต้องไปเป็นคนใช้ฮะ ทำไม
ใจเย็นนะลูก บ้านเราตอนนี้ เหลือข้าวอยู่1 เม็ด ตอนนี้มันลำบากเหลือเกินลูก
ทำไมไอ้เงินที่10 ล้านที่ได้ไปเนี่ยมันหมดแล้วเหรอ ทั้งหมดเนี่ยไหว้ฉันสวยๆสิ
ไปอ่ะ คุณทำร้ายจิตใจฉัน
ผู้หญิงคนนี้ประหลาดมาก ประหลาดจนโลกไม่ลืมเลย
มันพีคมากอ่ะ มันกระแทกใจอย่างแรง
หรือถ้าจะเป็นดอกไม้เนี่ยก็เป็นแค่ดอกไม้ริมทาง ถึงสีจะสวยดี แต่ก็ไม่มีใครเอาใส่ใจกันหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง เพราะมันเป็นดอกไม้สีทองไง เพราะมันเป็นดอก
เลิกพูดได้แล้ว จะพูดอะไรนักหนาฮะ
I'm sorry, ma'am.